สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ น้องกิ่งแก้วจะพาทุกคนมา เปิดรีวิวใช้คนละครึ่งครั้งแรกของน้องแก้วไปเปิดซิงเรียบร้อยนะคะ วันนี้ไปอุดหนุนมาเรียบร้อย ในงบ 300 บาทนะคะ เราจะมารีวิวว่ามีอะไรบ้างนะคะอันดับแรกก็คือขนมปังนะคะ ซื้อมาให้ใบเฟิร์นโดยเฉพาะนะคะ ไปโรงเรียนนะคะ ย้ำว่าใบเฟิร์นนะคะ ตามด้วยอาหารเช้าของใบเฟิร์นค่ะ ตามด้วยปลาร้าค่ะปลาร้าซื้อปลาร้าค่ะ เพราะว่าปลาร้าที่บ้านไม่อร่อยนะคะต้องซื้อ ตามด้วยอันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ เอามาใช้กับผิวนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าซื้อในเซเว่นน่าจะ 49 บาท แต่พอดีว่าไปร้านค้าถูกมากเลยค่ะ ต่อไปตามด้วยยาสีฟันนะคะ ต้องใช้ยาสีฟันตัวนี้นะคะ ไม่นั้นนะคะ ปวดฟันค่ะ ก็เลยได้เปลี่ยนยาสีฟันนะคะ ใช้ของสมุนไพรด้วยนะคะ ต่อไปซอสมะเขือเทศค่ะ ซอสมะเขือเทศนี้ซื้อมากินกัน2คนกับใบเฟิร์นนะคะ เพราะว่าเราใช้คนละครึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะซื้อมาให้พี่เฟิร์สค่ะ เพราะว่ามีกลิ่นตัวเหม็นนะคะ แล้วเพื่อนก็ท้วงค่ะ ถ้าไม่ซื้อมาแล้ว เดี๋ยวเขาจะมาท้วงเราว่าเราเป็นอาที่ไม่ดูแลหลานนะคะ ต่อด้วยอันนี้คืออะไรนะปลากระป๋องค่ะปลากระป๋องนี่ซื้อมา2อันนะคะ เผื่อได้กินข้าวกับปลากระป๋องค่ะ เวลาที่เราอยากเปลี่ยนเมนูอาหารเราต้องซื้อไว้นะคะ ต่อไปนี่ค่ะของใบเฟิร์นนะคะ ใบเฟิร์นอ่ะเป็นผิวคล้ายๆกับว่าตากแดดแล้วผิวดำคล้ำมากนะคะ ก็เลยอยากจะให้ใช้ตัวนี้นะคะ เพื่อป้องกันแดดนะคะ ตอนเช้าเนี่ยถ้าไปโรงเรียนช่วงหน้าหนาวนี่ก็กันแขนแตกขาแตกค่ะ คนไหนไม่อาบน้ำนะคะ ทาตัวนี้ได้เลยค่ะ รับรองว่าคล้ายๆกับครีมทาผิวเลยจ้ะ จะได้ไม่ต้องซื้อเยอะนะคะ ต่อด้วยนมข้นค่ะ นมข้นนี่เอามากินกับขนมปังของใบเฟิร์นจ้า ต่อด้วยรสดีค่ะรสดีนี่เอามาไว้ทำกับข้าวนะคะ คือไม่ต้องซื้อซองใหญ่เพราะว่าบ้านเราไม่ค่อยทำกับข้าวแต่ว่าเราต้องมีนะคะ โอ้เยอะมากเลยนะคะ ต่อด้วยผ้าอนามัยค่ะ ผ้าอนามัยนี้ไม่ต้อง present มากนะคะ ซื้อมาเฉพาะของหม่อมแก้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยมาม่าค่ะ วันไหนอยากกินเส้นนะคะ มาม่า เปลี่ยนเมนูบ้างนะคะ ต่อด้วยขนมค่ะ ตัวนี้เป็นลูกอมของใบเฟิร์นนะคะ แบ่งกันกับอานะคะ ตัวนี้เป็นขนมอะไรนะ เดี๋ยวนะต้องรีวิวด้วย
มัชเมลโล่
ขนมมาร์ชเมลโล่นะคะสองรสเลยค่ะ มีทั้งสีม่วงแล้วก็สีชมพู ใบเฟิร์นเขาชอบค่ะ ชอบสีม่วงเพราะว่าสีม่วงนี้เป็นสีของพระเจ้านะคะ อันตัวนี้นอกเรื่อง ต่อด้วยฟันโอค่ะ ฟันโอนี้นางซื้อมาไว้กินตอนเวลาหิวนะคะอ้าวทุกคนหมดแล้วรีวิวไปตั้งเยอะนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามาดูคลิปรีวิวไปใช้คนละครึ่งครั้งแรกเราเปิดซิงเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปใน YouTube สาวน้อยปั้นดาวค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ